ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อกาแฟเดลาเปเพราะว่ามันอยู่ตรงกันข้ามกับสวนสันติภาพคำว่าเปในที่นี้เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสันติภาพอีกสาเหตุหนึ่งที่เราต้องเรียกว่ามีโครงการเกิดขึ้นตรงนี้ขึ้นมาได้ยังไงก็คือว่า ก็คิดว่าคนที่ทำให้สิ่งที่ทำให้มันเสื่อมโทรมก็คือผู้คนเป็นผู้คนหรือเปล่าก็เลยมองว่า น่าจะชวนคนมาช่วยกันทำเรื่องของสร้างมวลสารดีๆค่ะก็เลยได้ไปขอทุนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะมาตั้ง ร้านกาแฟเพื่อที่จะส่งเสริมให้เป็นพื้นที่ทำงานให้อาสาสมัครชุมชนเมืองได้เข้ามาแสดงออกได้ปล่อยของ
นะคะก็ต้องบอกนะคะว่าอยากเห็นบรรยากาศอย่างนี้ในห้องสมุดของกรุงเทพมหานครเน้นบอกว่าห้องสมุดของกรุงเทพมหานครไม่เชยแล้วนะคะ นะไม่เชยแล้วใช่ไหมคุณยอมรับไหมคะว่าไม่เชยแล้วเราอยากเห็นห้องสมุดมีชีวิตเป็นจุดที่ทุกคนอยากจะมาเล่าเรื่องอยากจะมาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นหัวข้อของเยาวชนเน้นต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของวันเยาวชนแห่งชาติเพราะทุกวันที่ ยี่สิบ กันยายนนั้นคือวันเยาวชนแห่งชาติขอบคุณคนจัดนะคะที่เห็นความสำคัญของเยาวชนเพราะว่าเยาวชนคงเป็นความหวังเยาวชนคงเป็นพลังที่จะสรรสร้างสังคมและก็เป็นคนรุ่นหนึ่งที่เราควรจะต้องให้การสนับสนุน
อาจารย์เขาเขาเป็นคนวัยประมาณห้าสิบปี แล้วก็เขารู้สึกเป็นห่วงลูกชายชื่อว่าจุนว่าจะต้องโตมาในสภาพสังคมปัจจุบันที่มีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เลยตั้งใจเขียนหนังสือสักเล่มขึ้นมานะครับ มอบให้จุน ซึ่งก็ได้ให้คำแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่คิดว่าวัยรุ่นควรจะต้องรู้ไว้ โดยไม่ได้มีกั๊ก
เรื่องราวของฮอร์โมนคือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง <laughs> ชีวิตของวัยรุ่นไทยในปัจจุบันนี้ค่ะ ว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีมีชีวิตเขาเกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยต้องเจอปัญหาอะไรบ้างในชีวิต แล้วก็เขาเป็นแบบนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงประเด็นที่เรารู้สึกว่าเราน่ารู้สึกว่าสนน่าสนใจสำหรับสังคมปัจจุบันขึ้นมาพูดถึง
ให้กินนมนะจะได้จะได้สูงสูงแล้วก็ถูกเปรียบเทียบกับน่าจะเป็นพี่ชาย ว่าเออไม่ได้สูงไม่ได้เก่งเท่าก็เลยเหมือนเป็น เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้เขามีแรงผลัก
คิดว่าการที่มีคำว่ากิ๊กออกมาประมาณไม่กี่ปีก่อนมานี้ค่ะทำให้มันเป็นแบบ เหมือนเป็นทางการมากขึ้นว่า กิ๊กมีทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆถ้าพูดถึงความเชื่อโมโนแกมีแล้วมันก็คือชู้อะไรอย่างงี้ แต่เนื่องด้วยว่ามันอยู่ในช่วงวัยรุ่นมันก็เลยพูดได้ว่า เรายังไม่ได้แต่งงานอ่ะเรายังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้มีเรายังไม่ได้มีความผูกมัดมากขั้นที่จะบอกว่าเราจะไม่ ไม่สามารถมองคนอื่นได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็คิดว่าการย้อนมองตัวเองมันก็ดีนะ เพราะบางทีเหมือนทุกวัยรุ่นทุกรุ่นมันก็เหมือนเป็นหรือเปล่าแบบว่าเวลาจะเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากจะเข้าคณะนี้หรือว่าไม่ได้ชอบเรียนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เพื่อนในกลุ่มเพื่อนทุกคนก็แบบจะเข้าคณะนี้อะไรเงี้ยแล้วพอจะไปเลือกอันอื่นก็รู้สึกว่าใช่หรือเปล่าแบบว่าถ้าเราเลือกอันอื่นแล้วมันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ